ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Princess กันอีกแล้วนะคะทุกคนก็สำหรับคนดูใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ วันนี้เรามี challenge ใหม่มานะคะทุกคนก็คือ เปลี่ยนอวตารให้กลายเป็นตัวละครที่เราชื่นชอบ วันนี้เราก็จะประเดิมด้วยน้องอาร์ตี้หรือน้องอนาทาเซียจากเรื่อง Who Made Me Princess เนาะก็การ์ตูนมาจากเว็บตูนนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่ขายหนังสืออยู่ในโลกธรรมดา แต่เมื่อเธออ่านนิยายเรื่อง Who Made Me Princess เธอก็ได้ เธอก็ได้หลับไป แต่เมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่าเธอได้กลายเป็นนางเอกของเรื่องไปแล้ว เรื่องที่เธออ่านนั้นนางเอกจะตายภายในอายุ สิบแปด ปีเท่านั้น ที่พ่อของตัวเองฆ่าตาย เธอจะทำยังไงต่อนั้นก็ไปดูได้ที่เว็บตูนเลยนะคะทุกคน ก็เขาไม่ได้สปอนเซอร์พี่เนาะก็ เราก็จะแต่งชุดประมาณนี้เนาะนี่ก็จะพยายามแต่งให้ได้คล้ายกับรูปที่สุดเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดต่อรูปกันเลยจ้า ก็คือพี่ขอบอกไว้ก่อนนะ คือมันไม่ได้อยู่ในเกมจริงๆเนาะ อันนี้คือแบบแต่งขึ้นมาเนาะ ก็แต่งผมแต่งตาให้คล้ายตัวละครมากขึ้น คือแบบอยากให้ LINE PLAY มีระบบนี้มาก สร้างอวตารได้เองแบบสร้างทรงผมสร้างตาอะไรอย่างนี้เนาะ คือมันจะเลิศมาก คืออันนี้เป็นการทำตานะคะ ก็จะคือลบตาเก่าออกให้หมดเนาะ แล้วเราก็จะใส่ตาใหม่เข้าไป ก็แบบเอาให้เนียนๆหน่อยนะคะทุกคน ก็เหลือไว้นิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ทำตาซ้ายเสร็จก็ทำตาขวาต่อ นี่ ก็ค่อยๆออมมือกันหน่อยนะคะทุกคนอย่าแรงเกินไปเนาะ นี่น้องตาโบอ่ะน่ากลัว พอเราลบเสร็จแล้วแบบเหลือเศษนิดนึงเนาะ เราก็แบบเอา smooth เป็นหมายเลขสามหมายเลขสี่อะไรอย่างนี้เนาะ เพื่อให้มันแบบดูดียิ่งขึ้น ต่อไปก็จะเป็นการใส่ตาเข้าไปเนาะ ก็เราก็จะไปเลือกตาที่คล้ายน้องอาร์ตี้มากที่สุดนะคะ นี่ แล้วก็ลบให้เรียบร้อย นี่ ก็เอาแบบเอาเนียนๆที่สุดนะคะทุกคน พอเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปในตา ก็พยายามทำให้แบบมันเนียนที่สุดเนาะ แบบทำให้น้อง smooth ที่สุดนะ คืออันนี้รอบแรกคือพี่ใส่แบบกลับด้านอะตามันแปลกๆอะทุกคน ก็พี่ก็เลย fix กลับให้มันเป็นที่เดิมเนาะ นี่ให้มันเหมือนตาข้างซ้าย ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคน คือแบบยากมากอันนี้ คือพี่ก็เพิ่งตัดต่อเนาะ ก็อาจจะไม่เนียนเท่าไหร่ ก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน ก็จะทำให้ดีที่สุดนะ นี่พอเสร็จแล้วเราก็บันทึกรูปเลยค่ะ มาเดี๋ยวเราทำรูปที่สองบ้างเนาะก็รูปที่สองนะคะก็เราก็ต้องหาสีแบบให้สีเหมือนรูปแรกเนาะ คือแบบเลือกสีคือแบบนานมากทุกคนเลือกยากมากเนาะก็ถ้าใครมีปัญหานะคะก็สามารถเอารูปเก่ามาดูแล้วก็ทำสีให้เหมือนรูปเก่าเนาะ นี่พี่ก็ทำแบบนี้เนาะก็คือแบบใช้รูปเก่ามานะคะแล้วก็แบบตัดต่อให้มันเหมือนรูปแรกเนาะเดี๋ยวเราก็จะรีไปตอนใกล้เสร็จเลยนะคะทุกคนก็สาม สอง หนึ่ง นี่ใกล้เสร็จแล้ว คล้ายกันหรือเปล่าเอ่ยนี่ก็ คือคิ้วมันหายเนาะก็เติมคิ้วหน่อยนิดนึง นี่เสร็จแล้วก็เซฟเลย ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็ต่อไปก็ทำตาเหมือนตัวที่แล้วเลยเนาะก็ลบด้านในออกให้หมดคือเราก็จะใส่ตาเนาะคือตาน้องน่ารักมากทุกคนเป็นสีฟ้ามรกตเนาะคือแบบน้องน่ารักมาก ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยเนาะก็ไปดูผลงานกันได้เลยนะคะทุกคน